ทำบุญตามการทอดกฐิน PEA คึกคัก ล่าสุดผู้ว่าการร่วมงานบุญกฐินจังหวัดตรัง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในงานทอดกฐิน PEA ประจำปี 2558 และพิธีไถ่ชีวิตโค เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรม มีนายพานุมาตรลิ้มสุวรรณ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวรายงาน โดยมีผู้บริหาร พนักงาน PEA และประชาชนในท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ณ วัดโคกม่วง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มียอดเงินกฐินที่ PEA และประชาชนร่วมถวาย รวมเป็นเงินกว่า 1,500,000 บาท ต่อมาในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2558 นายเอกชัย ศักดิ์ทัศนา รองผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีทอดกฐินประจำปี 2558 ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีนายดนัยแดงฉ่ำ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดทรงธรรม อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร มียอดเงินกฐินที่ PEA และประชาชนร่วมถวาย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 2 ล้านบาท